ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับกับงาน Janken Tournament สองพันยี่สิบสาม ของวง BNK48 นะครับ เรามาฟังประวัติงานเป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่า ที่มามันเป็นยังไงทำไมถึงเกิดขึ้นได้ ไปรับชมกันดีกว่าครับ ย้อนไปในปี สองพันเก้า วง AKB48 ได้มีการจัดงานเลือกตั้งกันเกิดขึ้น ซึ่งผลที่ออกมานั่นก็คือ member ได้แต่หน้าเดิมๆ แล้วพวกหน้าใหม่ก็แทบจะน้อยมากครับ ทำให้แฟนคลับบางส่วนไม่พอใจกับกิจกรรมในครั้งนี้ ในปี สองพันสิบ อากิโมโตะ ยาสุชิได้มีการคิดค้นกิจกรรมว่าเอ๊ะจะเอากิจกรรมไหนที่ใช้ความสามารถของ member ล้วนๆนะครับ และเขาก็คิดค้นแล้วว่ากิจกรรมนั้นต้องดีอย่างแน่นอน นั่นก็คืองานเป่ายิงฉุบนะครับ งานแข่งขันเป่ายิงฉุบหรือ Janken Tournament เป็นงานที่ไม่ต้องใช้อะไรมากครับ member จะใช้ความสามารถนั่นก็คือการออกค้อน กรรไกรและกระดาษ แค่นี้เองครับ หรือถ้าเรียกง่ายๆ นั่นก็คือการใช้ดวงล้วนๆครับ โดยในปีนั้น member ทุกคนใน AKB48 จะต้องส่งตัวเองด้วยความสมัครใจ และนอกจากนั้นไม่พอครับ ทางงานเนี่ยก็ได้เรียกว่าเปิดอิสระให้ทุกคนเนี่ยได้แต่งกายเป็นอะไรก็ได้ครับ ตามใจชอบ ซึ่งโดยปีแรกวง AKB48 มีถึง ห้าสิบสอง คนด้วยกันที่แข่งในตอนนั้น และแบ่งถึง สี่ สายตามนี้เลยครับ ซึ่งกติกาง่ายๆครับ นั่นก็คือเป่ายังไงให้ผลลัพธ์มันตรงกันข้ามนะครับ ต้องเรียกว่ามันดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ก็ค่อนข้างกดดันพอสมควร แต่ถ้ากรณีที่เสมอกันจะต้องเป่าจนกว่าจะมีผลตัดสินแพ้ชนะนะครับ และผู้ที่รอดเป็น สิบหก คนสุดท้ายจะได้ติดเซมบัสึทันทีครับ และผลในการแข่งขันตอนนั้นครับ เป่าไปเป่ามาเรียกว่าเมามันมากนะครับ จนได้ผู้ชนะนั่นก็คือ อุชิดะ มายุมิ เป็นผู้ชนะในงานเป่ายิงฉุบคนแรกเลยนะครับ ของวง AKB48 เรียกว่าอีเวนต์นี้แทบจะเรียกว่าคือเดาอะไรไม่ได้เลยครับ เรียกว่าโอ้โห คือแต่ละปีเนี่ยก็เรียกว่าผู้ชนะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เรียกว่ายากมากที่จะคาดเดาว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแต่ละปีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะลุ้นว่า เอ้ย น้องๆก็แต่งชุดไหน ชุดไหน ชุดไหนนะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นความสนุกของงานนี้นะครับ ในงาน Janken Tournament ปี สองพันเก้า ถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียว และหลังจากนั้นก็จัดเรื่อยๆมาต่อเนื่องนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ณตอนนี้วง AKB48 จะไม่ค่อยได้จัดงานเป่ายิงฉุบอีกแล้วนะครับ ถึงในการจัดงานเนี่ยวง AKB48 จัดต่อเนื่องถึง แปด ครั้งด้วยกัน แล้วก็มีน้องสาวต่างประเทศอย่างวง เจ เค ที สี่สิบแปด ที่ได้จัด หนึ่ง ครั้งครับ แล้วก็วง BNK48 จัด หนึ่ง ครั้ง และจะมีครั้งที่สอง ตามมาเร็วๆนี้ครับ ก็ รอลุ้นกันดีกว่าว่า ใครจะเป็นผู้ชนะ แล้วน้องๆคนไหน จะแต่งชุดอะไร และทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับ กิจกรรมนี้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ขอบคุณครับ